สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ สิบห้า เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทาง จากปู่วัดป่าอุดรนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามือนะคะ แนวทางโค้งสุดท้ายของปู่วัดป่าอุดรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ โอ้โค้งสุดท้ายแล้วได้ค่ะปู่นี่สิบห้าแล้วค่ะข้าวเดียวหนึ่งค่ะปู่
อืมใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วค่ะปู่มื้อนี้ก็สิบห้าแล้วค่ะ
นี่มันก็แม่นทั้งตัวนี่
ค่ะ
ยำโค้งสุดท้ายก็ว่าแม่นเนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่าเพิ่นก็เมื่อคืนนี่ปู่ก็มาฝันได้เป็นโตคนนี้
ค่ะ
มันเพิ่นมากระซิบใส่หูแหม
ค่ะปู่
แต่ว่าเกิดมีเลขขันน้ำมนต์นำล่ะวะแต่ว่าขันน้ำมนต์มันก็จังไปออกเล่าแล้วซั่นนี่
<laughs> ค่ะปู่
เลขขันน้ำมนต์ว่าสิลงเหมือนมื้อ นี่ล่ะมื้อวันที่ใดล่ะวันที่ สิบสามบอก
ค่ะ
มันออกแล้วอะแม่สิบหกแม่
ค่ะปู่
สิบหกกับมันสามเจ็ดแม่เดี๋ยวมันเข้าทั้งบนทั้งล่างกันแล้ว มันออกบนมันออกเจ็ดสี่บ่
อ่า มันออกสี่ตัวนี้
สี่เจ็ดบ่
มันออกสี่ตัวนี้มันออกหนึ่งหกสี่เจ็ดค่ะปู่
อันแล้วสี่เจ็ด อันนี้มันได้สามเจ็ดเจ็ดสามนะ
ค่ะ
แต่ว่าสองตัวนั่น หกหนึ่งหนึ่งหกมันก็เต็มเต็มเลยแล้ว
ค่ะปู่
เลขขันน้ำมนต์นะ
ค่ะ
มันสิมารัฐบาลอยู่บ่มันจังได๋ กูก็ว่าสิเอาไว้ให้อัน นั่นอยู่ซั่นเด้มันผิดมาอยู่บ่จังได๋แต่ว่ามันมื้อคืนนี่
แต่ว่าแต่ว่าปกติปกติขันน้ำมนต์เพิ่นนี่ก็เคยมาอยู่บ่แม่นบ่คะปู่สองแปดที่ตอนนั้นปู่บ่ได้เอามาลงให้เนี่ยสองแปดอะนะ
ทั้งทั้งสองแปดทั้งอีหยังที่แอดมินตีให้วันนั้นศูนย์อีหยังศูนย์สี่หนึ่งบ่
ค่ะ
วันนั้นสามตัวคนตัว
ค่ะ
วันนั้นว่าแต่ว่านี่
คัก คักอยู่เด้น้ำมันน้ำมนต์เพิ่นเนี่ยค่ะปู่
ฮะ
คักอยู่นะคะ อันขันน้ำมนต์เพิ่นนี่ค่ะ
ขันน้ำมนต์
ค่ะ มันก็คักอยู่นะคะ หมายถึงว่าอ่าที่ผ่านมานี่
อืม เอา เขาเขายังว่าไปว่าสิลงมื้อนั้นละถ้ามันลงก็ลงมื้อนั้นก็สิแม่นเขาเล่าละมื้อวันที่สิบสามน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาล่างแต่ว่าบนนั่นผิดแต้มหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นนั่นสี่เจ็ดเนาะ
ค่ะ
อันนี้มันสามเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าล่างนี่ตรงๆเลยหกหนึ่งหนึ่งหก
ค่ะ
อันนี้เลขขันน้ำมนต์ว่า
จ้ะ
เขียนไว้ให้เพิ่นเบิ่งก็ได้ตัวหาเจีย เอฟ ซี เพิ่นมา
ค่ะปู่
เพราะว่าหาเจียมันมาทางรัฐบาลก็บ่แน่เด้เราออกแล้วเราก็เลย
ค่ะ
ว่าผู้ว่าสิลงมานั่นล่ะว่าสิลงนั่นล่ะมันก็เลยคำโพดนั่นเด้
ค่ะ
ยันบ่ เอฟ ซี เพิ่นบ่ทันมันเลยคำโพดมันได้คิวที่หลังหมู่
แม่นแล้วเนาะกว่าสิลง <laughs> ปู่ก็ทำวัดพร้อมมื้อนั้นน่ะค่ะปู่
อืม
ย้านมันบ่ทันอีหลีล่ะค่ะปู่
คันมันลงก็ คันมันลงก็เข้าล่างเต็มตรงๆแล้วแต่ว่าบนนี่ผิดแต้มนึงยังว่าอันอันสี่เจ็ดมันออกอันนี้ครับปูได้สามเจ็ดแต่ไม่มีให้นะสามเจ็ดนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีสามเจ็ดกับหนึ่งหกเนาะ
ค่ะปู่
เด็กขันน้ำมนต์นะ
ค่ะปู่
แต่ว่ามันเป็นสามตัวมันเป็นอ่านี่ยังล่ะเอ็มมิตีให้เจ็ดหกหนึ่งบ่
แม่นค่ะเจ็ดหกหนึ่งกับสามเจ็ดค่ะปู่
อืมมันเป็นสามตัวมันมันมันมีอยู่สองคู่เด้เพราะว่าผู้เขียนลงไว้นี่เห็นมันมีอยู่หนึ่งเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหกหนึ่งน่ะมันเป็นสองคู่เด้
ค่ะ ค่ะ ตัวใดแน่ก็ครับปู่
หนึ่งเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหกหนึ่งน่ะที่เอ็มตีให้นี่นะ
หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหกหนึ่งนะคะปู่
อืม
ค่ะ
อันนี้เรียกขันน้ำมนต์
ค่ะปู่
ถ้าเจียมันมาเนาะบันสันบ่เอาลงมันออกแล้วจังมาสิได้น้ำผลบ่แม่นนะ
ค่ะปู่
อันนี้เรียกขันน้ำมนต์ที่เฮ็ดหมู่วัดพระ
ค่ะ
ปู่ว่าสิลงหมู่วันที่สิบสามนี่ปู่ก็เลยได้คิ้วคำมันเด้ก็เลย
<laughs> แม่น
โทรไปบอก
แม่นค่ะปู่มื้อนั้นอันอัน
แอบ ว่ามันบ่ทันดอกปู่อันนั้นเด้
ค่ะ
มันก็ออกมาอีหลีนะ
ค่ะ
อย่าเป็นเขาทั้งบนทั้งล่างต้น
ค่ะ
ทั้งปู่ก็บ่เคยลงนะปู่เลยว่าทั้งโทรไปหาแอดมินคำๆก็เลยว่าอ่าเอาลงเล่าบ่จังซี่นะ
ค่ะ
วันนี้เลยว่ายันคนซื้อบ่ทันมันคำแล้วเนาะปู่ก็บ่
ค่ะแม่นค่ะปู่
คิดว่าสินั่น มันก็เลยเอาลงบ่ทันมันก็เลยออกมาอีหลี
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่แน่หรอกว่ารัฐบาลมันก็มาได้เนาะ
มาได้คือกันล่ะค่ะปู่
พอจังตามเบิ่งนี่มาบ่แม่นเข้าสองเที่ยแล้วบ่
ค่ะ
งวดแปดสองครับงวดกันงวดแอดมินยังตีเข้าสามตัวตัวงวดกันศูนย์สี่หนึ่งบอกนะ
อ่า แม่นค่ะปู่
งวดนั้นว่ามันว่ามันว่ามันศูนย์สี่หนึ่งว่างวดนั้นแอดมินตีเห็นไหมศูนย์สี่หนึ่งเลยเว้ยแอดมินตีงวดนั้นคันน้ำมนต์
แม่นแม่นค่ะ แม่นค่ะ ที่อันเลขศูนย์มันใหญ่ๆนั่นน่ะค่ะปู่
เอองวดงวดก่อนมันออกสามสามหกงวดรุ่นมามันออกศูนย์สี่หนึ่งอ่ะนะงวดแอดมินตีเข้าสามตัวนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กูยังเสียดายอยู่โอ้ยน่าสิเอาลงซะงวดนั้นอายุดี
ค่ะ
แต่ว่างวดรุ่นมาอีกก็เลยมาออกสองแปดเด้
ค่ะ
มันก็เข้าสู่งวดได้ล่ะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
ยังว่าบัดนี้คันบ่ลงอีกสิบ่มาบ่ซั่นหรอกว่าเขาเล่าแล้วก็บ่มารัฐบาลได้เด้ล่ะเนาะ
แม่นค่ะปู่
มันมีสองคู่นึงไหม
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดหกหนึ่ง
ค่ะ
ก็ที่เพิ่นตันเด่นแล้วเนาะ
ค่ะปู่
ครับมีเลขความฝันปูนล่ะว่าสิบ่ว่าสิบ่ฝันมันคือมาฝันอยู่มันสิมาเล่ามาไทยคือกันบัดนี้สนุกมาซิมใส่หูแม่จำความฝันบ่ได้เลยมาซิมใส่หูเป็นตัวเลยแม่
ค่ะ ค่ะปู่
คันบ่เอาก็หาเทียมันมาเนาะ
แม่นอยู่ดอกค่ะปู่
มาบอกเป็นตัวบัดนี้แม่
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ปู่ฝันเกี่ยวทั้งวัดสองเที่ยเลยเด้
ค่ะปู่
ฝันฝันเกี่ยวทั้งวัดสองเที่ยแต่ว่าฝันอยู่สองเที่ยบ่เป็นตัวแต่ว่ามีมีมีเป็นตัวที่ย่ำมันตัวตัวสี่หนึ่งสี่เด้อ
สี่หนึ่งสี่บ่ค่ะปู่
แต่ว่าลงแล้ว เออลงแล้วล่ะลงอยู่ที่อันเลขผู้บอที่เพิ่นแบ่งเนี่ยแล้วล่ะที่อันเมื่อนั้นเพราะว่าปู่ก็ลงแล้วล่ะหนึ่งสี่กับสี่ศูนย์บ่เมื่อนั้น
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะปู่
มื้อที่พอเพิ่นแบกปาดเนี่ยแบ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมาเมื่อคืนนี่มันเป็นซิมใส่หูเป็นตัวเลยบัดนี้บ่ได้ถามอีหยังกันเลย
ค่ะ
สี่ศูนย์สามพะนะ
อืม ค่ะปู่
บอกสามตัวเลยแต่ว่าจักสีออกลาวออกไทยก็บ่ฮู้เด้อ
ค่ะปู่
กูก็ไอ้ว่าก็บ่ได้ถามเพิ่นคือกันหรอกก็บ่ได้นั่นมีแต่เสียงซิมเข้าหูเลยนะ
ค่ะ
สี่ศูนย์สามว่าซั่นเอ้าเลยย่านลืมตัวก่อนมันลุกตั้งแต่เด็กๆมันก็จดไว้อ่ะ
ค่ะ
กันแต่เขาพูดกันกันกันว่าจดไว้เนี่ยกันลุกไปล้างหน้าล้างหยังเข้าห้องน้ำห้องหยังแล้วไปเจ็ดเจ้าอื่นมันสิลืมเลยนะ
ค่ะ
กูก็เลยฝากมาจดไว้เนี่ยนะสี่ศูนย์สามก็บ่รู้ว่ามันสิมาบนมาล่างเนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่าเขาก็ตัดดินเรานำเอา มันก็ไปเข้าอันที่เลขปู่ลงมันไปมือนั่นอยู่เด้อเลขผู้พอปานเนี่ยปู่ก็บอกว่าสี่ศูนย์กับหนึ่งสี่อยู่ได้หรอบ่แม่นบอกเฮ้ยที่สี่หนึ่งน่ะ
อ่าสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งค่ะปู่
เออนั่นล่ะมันก็มันก็เข้ากันอยู่นะ
ค่ะ โอ้อัน
เดี๋ยวเราก็
สี่ศูนย์สามนี่ฟันอันคนมาอัน กระซิบเนาะค่ะปู่ คน
แม่นมากกับมากกับสิบใส่หูเลยเมื่อคืน
โอ้ค่ะค่ะ
ปู่ก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าบนหรือล่างนี่ก็เลย
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขความฝันก็ เขาก็เอาบนเอาล่างโดดเม็ดเดียวนึงดอกเนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่าปู่ก็คือจังนั่นเน้นตัวนั่นแล้วท่านเด้อันตัวอันที่อัน หกห้าศูนย์นะตัวปู่ฝันดีฝัน เห็นกองเขาเห็น ผู้พอปาดเนี่ยนะ
ค่ะ
ปู่ก็วงกลมให้แล้วล่ะปู่ก็มั่นใจตัวนั่นล่ะแต่ว่าบัดเมื่อคืนนี่ก็ยัง ว่ามันสิบ่ได้ก็ยังมาให้อีกซะนี่
ค่ะ
ปู่ก็บ่อยากให้หลายตัวดอกเพราะว่า อยากให้แม่นตัวเดียวก็เขียนเขียนรถเพื่อพี่เพิ่นบ่จังบ่ได้ลงทุนหลายแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าคันบ่เอาบอกหมดทุกตัวมันนะที่มันมาก็คือจังเลขขันน้ำมนต์นี่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจังแอดมินก็เห็นอยู่เพราะว่าแอดมินก็เคยตีให้ปู่อยู่มันก็เข้าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
พอให้เบิ่งนำงวดใดก็แม่นงวดนั้นแหม ขันน้ำมนต์ก็เลย
ค่ะปู่ ค่ะ
แต่อ่านความฝันนี่ปู่ก็บ่รู้ว่ามาบนมาล่างแต่ว่ามากระซิบใส่หูสี่ศูนย์สามหูยินชัดเจนเลยนะ
ค่ะ
แต่เขาก็ตัดดินเราน้ำเนาตัดดอกเอาน้ำศูนย์สามเนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่ามันก็บ่แน่แล้วล่ะปู่ลงไปที่แรกงวดนั้นปู่ลงมันมีที่นายกคนที่สามสิบเอ็ดนั่นปู่ลงอาจจะมันยับแต้มก็บ่แน่เด้เนาะ
บ่แน่ค่ะ
เพราะว่ามันมันไม่เกี่ยวกันอยู่นั่นงวดนั่นก็เพราะว่าปู่ลงสองคู่นะ
ค่ะ
ปู่ลงตั้งแต่ต่อหวดเลยปู่ลงหกห้าศูนย์แล้วก็สามหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
คือว่าสิมาย้ำตัวนี้มันสิยับแต้มบ่ซั่นนี่
ค่ะปู่
อืม สี่ศูนย์สามเม็ดเดียวเลยว่าซั่น
ค่ะ
เฮาก็ตัดออกเอานำบ่ศูนย์สามเนาะ
ค่ะ
อืมตัดออกศูนย์สามนำนะอาเจียนคือยังมันหันบ่ตัดออกกันเห็นบ่ปู่ให้อันแปดเก้าสี่น่ะ มันก็มาลางเต็มๆเลยแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เอาตัดออกให้เพิ่นเห็นนำแน่ศูนย์สามก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าหาเทียมมาคือบางหนึ่งหัน ถ้าเทียมมันบ่มาสามตัวคือบางหนึ่งหันมันมาสองตัวแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บางหนึ่งหันของปูมันก็บ่เข้าสามตัวมันก็เข้าสองตัวมันก็มาเข้าเข้าสี่เนาะ
แม่นค่ะปู่
มันก็มาลงรางเด้ปูให้สามตัวบ่เนี่ยแปดเก้าสี่เนาะ
ค่ะ
หาเทียมงวดนี้มัน มาสี่ศูนย์สามก็บ่แน่นี่ก็เลย
ค่ะ
แต่ว่าก็ตัดออกให้เพิ่นเห็นนะ
ค่ะ
ตัดออกให้ที่มันมาเทียมันลงรางเนาะ
ค่ะปู่
ถ้าเทียมลงรางคือหวดว่างหนึ่งหันกันเลย
ค่ะ
ก็บ่มีหลายเด้กูก็ฝันตัวนี้ล่ะเมื่อคืนนี่ก็เลยกับเลขขันน้ำมนต์ว่าสิบ่ลงก็เลยหาเสียมันมาที่ซั่นดอกก็มื้อนั้นว่าสิลงลาวมันเป็นเขาลาวแล้วนะ
ค่ะ
ก็มีเมื่อคืนนี่ล่ะนี่ล่ะก็เลยอ่ะหาเสียมันแม่นซั่นดอก
ค่ะปู่
หาเสียมันนั่นเพิ่นมาทิ่มใส่หูกันเป็นโตวันนี้ซั่นดอก
ค่ะ
ใกล้ได้เวลาไปล่ะ
ได้เวลาพอดีนะคะปู่คะ
เอาให้ เอฟ ซี เพิ่นกดไลค์กดแชร์ทั้งสองลำเด้อนี่ก็เลยว่ามีกำลังใจเฮ็ดทุกคลิปทุกคลิปเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
โค้งสุดท้ายแล้วนี่ก็เลยปู่ก็นี่ล่ะได้นี่นิมิตเพิ่นทิ่มใส่หูนี่ล่ะเม็ดเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
สี่ศูนย์สามอืมเอาให้มีโชคมีหมานทั้ง เอฟ ซี เอฟมินเด้อ
ค่ะปู่
เฮงๆปังๆวันที่สิบหกมื้ออื่นก็เลย
ค่ะ
อืมมีโชคให้หมานสุขสุขคน
ค่ะ
เอาได้จับมันแสนเงินล้านสุขสุขคนเด้อ
จ้า ปู่ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะ
นั้น เฮงปังๆเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะมื้อนี้ปู่แล้วก็มาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็มีขันน้ำมนต์นะคะเพิ่นเฮ็ดมื้อวันพระนะคะ วันที่สิบสามอืมอ่าบ่บ่บ่แม่นวันพระแต่ว่าเพิ่นทำวัดพอดีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นมีสวดมนต์ทำวัดตอนแลงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะช่วงเข้าพรรษานะคะเพิ่นสิเฮ็ดน้ำมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องอ่าขันน้ำมนต์นะคะ แล้วก็มีเลขความฝันของปู่ซึ่งเลขความฝันของปู่เนี่ย ปู่เราได้เมื่อคืนนี้นะคะเพิ่นมากระซิบบอกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาเลขขันน้ำมนต์นะคะเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดสามค่ะพี่น้องเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดสามนะคะแล้วก็เลขความฝันของปู่เพิ่นมากระซิบเม็ดเดียวคือสี่ศูนย์สามนะคะพี่น้องสี่ศูนย์สามเม็ดเดียวนะคะแล้วก็ปู่แล้วก็ตัดออกมาเป็นสองตัวให้คือศูนย์สามเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะเอาพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของปู่วัดป่าอุดรนะคะก็มีประมาณนี้นะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนอ่าพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องกะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ